ตั้งเครื่องเด้ครับ
นี่ครับ
แน่
ระแนงวะ ระแนงห้าเซน
อ่าเส้นมันก็ชิดเลยเด้เพราะว่าเสามันต่ำแหม
ครับ ก็คือห่างห่าง ห่างนิดนิดนึงเนี่ย แต่ก่อนแต่ก่อนมันห่างแต่ก่อนมันสี่เซนเนาะ
แม่น
แต่ก่อนมันสี่เซน
อ่าผมว่าชิดชิดชิดหลายแห้งเลยล่ะ
แต่คือ คือเอาเอาความทีหนึ่งอ่ะคือเอาความแข็งแรง
ขนส่งบ่เป็นหยังแม่นบ่
นะครับ
ขนส่งบ่ได้เกี่ยวความถี่ความห่างแม่นบ่
บ่ครับ
ให้แต่มันโปร่ง
แม่นครับ ก็คือกระบะมืดนี่ แปดสิบ
ครับมาตรฐาน ตามระเบียบเขาแปดสิบ
ครับ โอ้ทรงสิออกมางามอยู่ แม่นบ่ช่าง
แล้ว
ทรงสิออกงามอยู่นี่ เอาเหล็กมาขวางกลางนี่งามเลย แม่น เส้นกลางงามเลย
เฮ็ดปิดตายเลยเด้เนาะ
ครับ
ไปใส่บานพับ
บัวเชื่อมปิดหมดเลย เชื่อมเชื่อมทั้งนอกทั้งใน ปิดหมด
น้ำน้ำไปเลย
ครับ ออกด้านท้ายอย่างเดียว ออกหลังอย่างเดียวเลย บ่ใช่ปัญหาหรอกเพราะว่า เราบ่ได้ บ่ได้ใส่ไว้แล้วก็แช่เนาะ บรรทุกเสร็จก็คือวิ่ง วิ่งแล้วก็ดำเลย ระยะเวลาแค่บ่กี่ชั่วโมงนี่บ่มีปัญหา โอ้สวยอยู่สวยอยู่ ทรงนี้น่าจะบ่เห็นทางไหนเนาะ แม่นบ่ น่าจะมีที่นี่ที่เดียว
แถวอื่นกระบะสามเมตรอันนี้กระบะสี่เมตร
อันนี้สี่เมตรครึ่ง
สี่เมตร
สี่เมตรครึ่ง <laughs>
มีแต่นาซี่เด้
ก็เท่าที่ดูมานะครับ ทรงนี้ น่าจะไม่ไม่เห็นที่ไหน ไม่ได้มีการออกแบบไว้ล่วงหน้านะครับ ทำไปด้วยคิดไปด้วยนะ เนี่ยเหล็กที่วางตรงกลางนอนยาวนะครับ คิดเมื่อวันสองวันเอง แล้วก็ลองจัดใส่ดู เป็นการบิ้วกระบะที่ ต้นทุนน่าจะต่ำที่สุดละมั้ง
สามหมื่นไปอยู่คือว่า
ฮะ
สามหมื่นปิ้วแล้วไปอยู่แล้ว ตามแล้ว
<laughs> สามหมื่นกว่าแล้วเนาะ สามหมื่นสามหมื่นนิดๆ ก็พอทำเสร็จก็ รายละเอียดส่วนอื่นอีก สีเนาะ สีแล้วก็เก็บ รายละเอียดส่วนอื่นอีก
ดีมีแผนกถ่าย
เอาแปรงเนาะเอาแปรงทาเอาเนาะ
ครับ ติดดีเด้
<laughs> แล้วต้องซื้อหม้อหม้อพัก ใส่ใส่ใหม่อีก หม้อพักแตกกระจุยครับ โดนเหล็กทิ่มเอา ไฟท้ายก็ ดวงหนึ่ง ละลายครับ โดนแก๊สเป่ามั้ง เสาเดิมครับ เสาเดิม เสากลางก็เสริม เหล็กฉากข้างในนะครับ ฉากน่าจะประมาณนิ้วหนึ่งมั้งเห็นวันนั้น ยึดข้างในเลย ยาวเลยครับ เน้นที่ความแข็งแรง นี่ด้านล่างนี่ก็จะ เชื่อมปิดหมดครับ ไม่ไม่ได้ใส่บานพับ คือจะไม่เปิดนะครับ ยึดหมดเลย เชื่อมปิดทั้งนอกทั้งในนะครับ แผ่นเหล็กก็เรียบเลยครับ ไม่ต้องใส่ลาย ข้างในก็เรียบนะครับ เรียบเลย แผงหน้าครับก็เรียบ โดยวางเหล็ก ยึดด้านในนะครับ ทั้งหมดห้าเส้น เน้นความแข็งแรงนะครับ ใช้เหล็ก สองจุดสาม
แล้วกันตาไหม
จับให้ไหมช่าง
พนักงานจับครับ
อ๋อมีทีมงานจับ
เสียงแอร์
ทำเลย ทำเลย
อ๋อ
เกียร์ออก
ตอนช่างตัดเหล็กก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ อ่าเครื่องเจียร์ไม่ได้ใช้ลูกหมูนะครับ ให้ดูเครื่องมือ เขาเรียกอะไรช่างนี่ พัดมา ใช้พัดมาในการตัดนะครับ ตัดเร็วมากครับ แป๊บเดียว แล้วก็คมด้วย นี่ครับนี่ดูนี่ตัวอย่างครับนี่นี่ร่องรอยการตัดนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูการตัดนะครับ ดูครับแป๊บเดียว อ่าเรียบร้อยครับ นี่คือการทำงานของ ของช่างเบิ้ลนะครับ ช่างเบิ้ลบึงขวาง อภิกัดอูนะครับอยู่ที่บ้าน บ้านตลาด ตลาดหรือบึงขวาง
ตลาด
บ้านตลาด ชื่อโรงเรียนบึงขวางเฉยๆเนาะ บ้านตลาดนะครับตำบลคาระแมะอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นทางระหว่าง ศรีขอรภูมิ ไปรัตนบุรีนะครับ
หลักตรงไหน
ออกจากศรีขอรภูมิก็ประมาณ เท่าไหร่เนาะประมาณสิบสี่ สิบห้ากิโลประมาณนั้นแหละ อู่ช่างเบิ้ลนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับ ตรงข้ามกับโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านบึงขวาง
จะดีมันใกล้ละ
นี่ครับติดถนนลาดยางเนี่ยดูครับนะที่รถวิ่งผ่านนะครับ ถนนเส้นศรีขอรภูมิรัตนบุรีครับสายหลักเลย งานเหล็กทุกชนิดนะครับต่อกระบะ บิวกระบะนะครับขึ้นกระบะใหม่นะครับรถบรรทุก ทุกประเภทนะครับ โอเคครับ